คราวนี้เราจะมาทำเรื่องของการอัปโหลดไฟล์กันนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัว Database ของผมเนี่ยผมสร้าง field ที่ชื่อว่า Image ไว้อยู่แล้วนะครับ ไว้สำหรับอัปโหลดภาพของสินค้านะครับ ทีนี้ ผมจะ เข้ามาก๊อปโค้ดนะครับจากตัว doc ของ Yii ได้เลยนะครับ เรื่องของการอัปโหลดไฟล์นะครับ เขาบอกว่าให้ ในโมเดลนะครับ ก็ use ตัวอัปโหลดไฟล์มาก่อน นะครับ copy เลย นะฮะแล้วก็ use upload file นะครับ จากนั้นมาเพิ่ม rules ของ ตัว image นะครับผม copy เลย copy นะครับ แล้วก็มาใส่ใน rules นะครับ อืมตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ field ของเราชื่อว่า image ใช่ไหมฮะ เอ่อก็ image เฉยๆแล้วก็เอา image ใน ที่เป็น string เนี่ยออกไปนะครับ skip on empty เป็น false ตรงนี้ผมขอออกนะครับ ให้มาจะให้มันเป็น true นะครับ เพราะว่าเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ตรงนี้คือบังคับว่าต้องใส่นะครับ แต่ผมจะไม่ใส่ แน่นอนละว่าสินค้าของเราอาจจะมีรูปหรือไม่มีรูปก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาออกนะครับ จากนั้น ให้มาเพิ่ม method ที่ชื่อว่า upload นะครับผมก็จะก๊อปทั้ง method เลยเพราะผมยังไม่มี method นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ วางนะครับ อันนี้ผมค้างไว้แค่นี้ก่อน ผมค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อ ฮะแล้วก็มาดูส่วนของ อ่านี่ส่วนของวิวของเราไม่มีเนาะ เพราะว่าเราของของเราเป็น เอ พี ไอ นะครับ ไม่มีนะฮะ ทีนี้มาดูส่วนของ controller นะครับ controller เขาจะมี อัปโหลดอ่าตรงนี้เป็นโมเดลนะครับ ซึ่งเรา use มาแล้วของเราชื่อว่าอะไรนะ product นะครับ แล้วก็ให้เอา use upload file มาด้วยนะครับผมจะ copy มานะครับไปที่ product controller นะครับ แล้วก็ use มานะครับ จากนั้น ให้สร้าง method ชื่อว่า upload นะครับ action upload แต่ว่าตรงนี้เราจะใช้ actionCreate ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะอัปโหลดภาพตอนเรา create นะครับ เพราะฉะนั้น ผมกลับมาที่ controller แล้วผมจะสร้าง actionCreate ขึ้นมานะครับ ผมปล่อยว่างไว้ตรงนี้ก่อน พอเราจะใช้ actionCreate นะครับในในตัว controller ของเราเนี่ย เราต้องไปทำการ unset actionCreate ที่เป็น default ของ active controller ออกก่อนนะครับ ก็ให้มาที่ method action นะครับ แล้วเราก็ทำการ unset action create นะครับ ถ้าเราไม่ unset มันออกไปนะครับ มันก็จะไปทำงาน ถึงแม้ว่าเราจะมีตัว action create อยู่ตรงนี้แล้ว มันก็จะยังไปทำงานที่ตาม active controller นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้อง unset นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูซิว่ามันมาทำงานหรือยังนะครับ ผมมั่วๆไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ แค่ทดสอบว่ามันเข้า action create ที่เราสร้างหรือยังนะฮะ โอเคนะครับ มาลองยิงดูนะฮะ ผมก็ลองยิงไปที่ post เหมือนเดิมนะครับ กด send มันก็จะเข้าที่ action create นะครับเนี่ยฮะ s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  หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแสดงว่ามันมันมาทำงานตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ทำการประกาศโมเดลขึ้นมาเลยครับ new model นะครับ เหมือนกับ action create ทั่วๆไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีโมเดลอยู่ที่ model class ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวว่า model class นะครับ เท่ากับ this model class นะครับ แล้วก็ตัวแปรโมเดลครับ เท่ากับ new model class โอเค จากนั้นก็สั่งให้มันโหลดนะครับโมเดลนะฮะโหลดอ่าในนี้ก็เป็น Yii app request r e q u s t นะครับ แล้วก็ post อ่าเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ข้างหลังอย่าลืมว่าต้องใส่ช่องว่างด้วยนะครับ เพราะว่าเราโหลดแบบอ่าเป็นไม่มีชื่อโมเดลเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวตัวแปรนะครับ จากนั้นก็ model save ธรรมดาครับ ปกติเราก็อุ้ยอ่าปกติเราก็จะเขียนอย่างนี้นะครับอ่าแต่ทีนี้เรามีเรื่องของการอัปโหลดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูที่ตัวเว็บของ Yii นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ copy บรรทัดนี้ครับ copy เนี่ยใน if เนี่ยครับ copy นะครับ เออจริงๆไม่ต้อง if ตรงนี้ก็ได้ เพราะยังไงก็เราก็รับ post อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ไม่ส่งด้วย method post มันก็จะไม่เข้ามาใน action create อยู่แล้วนะครับ โอเค ผม copy ใน if นะ แล้วก็อันนี้ออกไปนะครับ อ่า ใส่เข้าไป อ่า ตรงนี้มันบอกว่าโมเดลแล้วก็ image ใช่ไหมของเรา image นะครับ ก็ให้ get instance นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะต้องเป็นชื่อว่า image นะครับ อันนี้คือตัวแปรที่ส่งมาใน post นะครับ แต่ว่าเราจะ get instance แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้โมเดลนะครับ เป็นเป็นตัวอยู่ในตัวแปรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลบโมเดลออกนะครับ แล้ว get instance เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น get instance by name นะครับ เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะฮะ จากนั้นก็ส่งให้มันอัปโหลด แต่ทีนี้เนี่ยถ้าส่งไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าส่งไปแบบนี้เลยเนี่ย แล้วกรณีที่ว่าทาง user หรือว่าทาง client เนี่ยเขาไม่ส่ง image มานะครับ มันก็จะตรงนี้มันก็จะเป็น null นะครับ มันก็จะไม่ไปอัพ มันก็ไปอัปโหลดแล้วอาจจะ error นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแปรก่อนนะครับสักตัวหนึ่ง ก็ชื่อว่า upload image แล้วกันนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมนึกไม่ออกผมตั้งง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับบอก if นะครับเอ่อ upload image upload image นะครับ ก็เอามาครอบ if upload เอาไว้นะครับอ่าคือถ้ามี upload image นะครับ ก็ให้ทำการไปที่ method upload นะครับ โอเค จากนั้นก็สั่ง model save อ่า อย่างนี้นะครับ แต่ผมขอ comment model save ไว้ก่อนนะครับ ผมจะ test เรื่องของการอัปโหลดก่อนนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวถ้ามันอัปโหลดได้ ผมจะให้ return true แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูส่วนของการอัปโหลดในโมเดลนะครับกลับมาที่โมเดลนะครับ ที่เราค้างไว้นะฮะ ตรงนี้บอกว่าให้ validate นะครับ แล้วก็อัปโหลดไปไหน ตรงนี้ผมจะเก็บไว้ในตัวแปรก่อนดีกว่านะครับ ตัวแปร file name นะครับ เท่ากับผมจะคัดตรงนี้มา เก็บไว้ในตัวแปรก่อน แล้วก็ชื่อว่า file name นะครับ แล้วก็เอาที่ copy มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะใส่ at web root นะครับ แล้วก็ slash upload นะครับ at web root นี่คือที่ไหน at web root ก็คือที่ app A P I ใช่ไหมฮะ public at web root ก็คือในโฟลเดอร์เว็บอะครับ และทีนี้เราบอกว่าให้อัปโหลดลงในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า upload นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปสร้างโฟลเดอร์ upload นะครับ อ่าสร้างรอไปเลย จากนั้นตัว file name เนี่ยเป็น unique ไอ ดี ดีกว่านะครับ ผมผมจะไม่ใช้ base name นะครับที่มาจาก client เพราะว่าอาจจะมีไฟล์ชื่อซ้ำกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้เป็น unique ไอ ดี นะครับ unique ไอ ดี อ่าแล้วก็ตามด้วย this image แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น image ละเอ่อตรงนี้ผมจะใช้วิธีการไหนดี เพราะเราใช้ this image ไม่ได้เพราะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะสร้างอีกอันหนึ่งนะครับ สร้าง property อีกอันหนึ่ง ชื่อว่า public นะครับ image temp แล้วกันนะครับ อ่าสร้างสร้าง property ขึ้นมาอันนี้หนึ่งอันนะครับ this image temp นะครับ extension อ่าในเมื่อเราสั่ง image temp ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องกลับมาที่ controller นะฮะถ้ามี upload image ก็ตรงนี้บอกว่า model image age temp เท่ากับ upload image นะครับเพื่อที่จะส่งไปให้โมเดลนะครับอัปโหลดเสร็จนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่โมเดลอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยไม่ประติดประต่อนะครับ เพราะว่าลืมนึกไปนะครับว่ามันมันมีส่วนของตรงนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ มันน่าจะได้แล้วแหละนะครับทีนี้ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมกด submit มานะครับ กด send มาด้วยด้วยการ create นะครับ มันก็จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับที่โฟลเดอร์อัปโหลดตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะยังไม่มีการเซฟข้อมูลก่อน เพราะว่าผมยังไม่สั่งให้เซฟนะครับยังไม่จบกระบวนการนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะว่ามันจะอัปโหลดได้ไหมนะครับ ก็ทีนี้ปกติเราก็จะส่งด้วย ยู อาร์ แอล encode ใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อมันมีไฟล์เข้ามาด้วยเนี่ย มีการอัปโหลดไฟล์เข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจาก ยู อาร์ แอล encode เนี่ยเป็น form data นะครับ เป็น form data นะฮะทีนี้ก็ image ครับ image นะฮะ ทีนี้เปลี่ยนจาก text นะครับ เปลี่ยนจาก text ตรงนี้เป็นไฟล์นะครับ ต้องเอาเคอร์เซอร์ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับ แล้วก็เอามา hover ตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเป็น text หรือเป็นไฟล์นะครับทีนี้พอเลือกเป็นไฟล์ปุ๊บ มันจะมีปุ่ม select file ตรงนี้ให้เรานะครับ ผมก็กด browse นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือกอรูปนี้แล้วกันนะครับหนึ่งรูปครับ กดครับ อ่าบอกว่า this มีปัญหานะครับ ที่ไหนเอ่ย ที่เอ่อ product ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น image temp ลืมเปลี่ยนนะครับ image temp อ่าฮะ อ่าส่งขึ้นไปใหม่ครับ ยิงใหม่ ยิงใหม่ ปุ๊บ อ๋อ ลืม semicolon บ้าจริง <laughs> เอายิงใหม่ครับ อ่า นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้มาดูว่าไฟล์มาไหมนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือในโฟลเดอร์อัปโหลดของเรานะครับ ไฟล์มาแล้วนะครับ ไฟล์มาแล้ว ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ เอ่อ แล้วก็ชื่อก็เป็น unique ไอ ดี นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อนะครับ ก็คือถ้ามันเซฟได้นะครับ เราก็เอ่อบอกว่า this เอ่อ image นะครับ เท่ากับทำการย้ายนะครับ ย้ายย้ายย้ายโทษทีครับตรงนี้อ่าย้ายมาที่นี่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ มันจะ save as ไปที่ path นี้นะครับ แล้วก็ตัว file name มันก็จะเหลือแค่ชื่อไฟล์กับนามสกุลไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็ this image เนี่ยก็ก็จะให้เป็นชื่อของชื่อไฟล์อย่างเดียว เพราะเราจะเก็บแค่ชื่อไฟล์นะครับ เราจะไม่เก็บ path อืมอ่า if not upload แล้วกันนะครับ ถ้างั้นตรงนี้ not upload ก็ให้ return false นะครับอ่า return false แล้วก็ตรงนี้บอกว่าตรงนี้โมเดลตัว image ในโมเดลก็จะเป็นชื่อไฟล์ละ แล้วตรงนี้บอกว่า if model save ก็ให้ return model ถ้าไม่ save ไม่ได้นะครับ ก็จะให้ return model error o r s นะครับ อืม return เป็นโค้ดอย่างอื่นด้วยแล้วกันนะครับ r e app response นะครับ o n s e แล้วก็ status code นะครับ ผมใส่มั่วๆไปแล้วกันว่าเป็น สี่สองสอง แล้วกัน คือ return status อะไรไปก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ สองร้อย นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันก็จะเป็น สองร้อย ซึ่ง สองร้อย ก็แปลว่าปกตินะครับทีนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะว่าจะควรจะใช้เลขอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาดูนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้น่าจะทั้งเซฟแล้วก็ทั้งอัปโหลดด้วยนะครับใน Action Create นะครับเอาไปลองดูกันนะฮะ ผมลบไฟล์ออกไปก่อน ลบไฟล์ ตอนนี้โฟลเดอร์ว่างเปล่าแล้วนะครับ แล้วก็ ลอง กด send ดูนะครับ send อ่านะครับเซฟข้อมูลออกไปได้นะครับเซฟข้อมูลออกไปได้แล้ว ทีนี้มาดูว่า ไฟล์มาไหมอ่าไฟล์กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูที่ Database ครับ Database ของเรา ฮะ เราก็ได้อ่านี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูชื่อไฟล์ครับ ห้า เอฟ เจ็ด สอง บี นะครับ ใช่ไหม ห้า เอฟ เจ็ด สอง บี ปุ๊บลงท้ายด้วย อี สาม หก อ่านะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ <coughs> การอัปโหลดแล้วก็เซฟชื่อไฟล์ก็เป็นเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรง Image เนี่ยมันยังเป็น ยังเป็นอะไรไม่รู้ที่เรา fake ขึ้นมานะครับ เเวลาเรา get เวลาเรา get นะครับ slash แปดแปด เราได้ชื่อไฟล์มาแล้ว เราเซฟชื่อไฟล์ลงใน database แล้วนะครับ แต่ว่าไอเนี้ยมันยังออกเป็น abc หนึ่ง สอง สาม dot jpg อยู่ เพราะเราบอกว่าไอตัว image เนี่ย ให้มา ให้มาเอาการประมวลผลจาก method ที่ชื่อว่า get image U R L นะครับ ซึ่งเราก็เนี่ยเราพ่นแบบนี้ออกไปนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนจากการพ่นแบบ string แบบนี้ออกไปก็เป็น ชื่อ อะไรนะของเรา my local ตรงนี้ใช่ไหม ผม copy เลยนะ แล้วก็ วางลงไปนะครับ แล้วก็ slash upload ใช่ไหมครับ เพราะชื่อของเราชื่อว่า เพราะเราอัปโหลดในโฟลเดอร์อัปโหลดนะครับ my local ตรงนี้ก็จะเป็น web root นะครับ ตรงนี้ก็เป็น upload แล้วก็ slash แล้วก็ทีนี้ก็จะตามด้วย จะเชื่อมด้วย this image นะครับ โอเค น่าจะได้แล้ว ทีนี้ผมลอง get ดูใหม่ นะครับ get ดูใหม่ ปุ๊บ เราก็จะได้ U R L แล้วก็ชื่อไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมลอง copy copy นะครับ อ่าแล้วก็มาวางดูว่ามันสามารถเปิดรูปได้ไหม U R L ถูกไหมนะครับ enter อ่านะครับ รูปมาแล้วนะครับ refresh โอเคนะครับ ก็ การอัปโหลดสำหรับ การ create นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าผมจะเพิ่มอีก record หนึ่งโดยที่ว่าไม่ ไม่ส่งไฟล์นะ มันจะทำงานผิดพลาดไหม โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ อุ้ย ทีนี้ผมจะส่ง name price brand ไอ ดี เข้ามาใหม่ แต่ว่าผมจะไม่ส่ง image มาละ ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย test product สอง นะครับ ตรงนี้ก็เป็น นี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นข้อแตกต่าง ทีนี้ผมจะโพสต์ใหม่ create ใหม่นะครับ create อีกอีก record หนึ่งโดยที่ว่าไม่ส่ง image ไปนะครับ กด send ปั้ง อ๋อ อย่างนี้ยังเป็น แปดแปด อยู่นะครับ อ่าต้องลบอันนี้ออกก่อน อ่าส่งนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการ get product นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ get product สิ post นะครับ มาที่ product นะครับ โดยที่ว่าไม่ส่งตัวอ่า image มานะครับ เราจะไม่อัปโหลดไฟล์นะครับอ่า image ก็จะเป็นอย่างนี้ อ้าว <laughs> มันก็ยังขึ้น ยู อาร์ แอล อยู่เนาะ ยังขึ้น ยู อาร์ แอล อยู่นะครับ เอ่อ ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้มาดูใน database ดูใน database นะครับ มันก็จะขึ้น product สอง ขึ้นมา อ่า product สอง นะครับ อ่า ใน image ของเราเนี่ยเป็น null นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลโดยที่ไม่ใส่ไฟล์ก็ได้ แต่ถ้าว่าที่ตรงนี้นะครับใน image มันก็จะยังยังขึ้นอย่างนี้อยู่นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับใน method นี้นิดนึงนะครับว่า if this นะครับ image อ่า ถ้าใน image มีค่านะครับ มีอะไรก็ได้นะครับ อาจจะถูกหรือผิด อันนี้เราเราเราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใน image มันมีค่าอยู่นะครับ ก็ให้ return ไป ถ้าไม่มีก็ return null นะครับ อ่ะ ทีนี้มา get ตัว แปดเก้า ดูนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น get นะครับ แล้วก็ แปดเก้า ใช่ไหม มัน ไอ ดี แปดเก้า ใช่ไหม โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตัว แปดเก้า เนี้ยมันก็จะเป็น null นะครับ โอเค ส่ง อ่า ตัว image ไหน อ๋อ โอเคนะครับ เป็น null แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าตัว แปดแปด อ่า ตัว แปดแปด นะครับ เนื่องจากว่ามันมี อ่า ชื่อไฟล์อยู่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็น ยู อาร์ แอล แบบเต็มๆ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ